สวัสดีค่ะ วันนี้เสนอ รายการอาหารกิน ยามว่าง นี่ก็คือ เมี่ยงคำ ดอกบัว นี่ค่ะ เมี่ยงคำ ใช้ดอกบัวทำนะคะ ทำขายค่ะ ไม้ละสิบบาท อยู่ที่ตลาดริมน้ำสะแกกัง จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ใครสนใจสั่งได้จ้า จะให้เบอร์โทรศัพท์เขาไว้นะคะ มาจ้า ไม่แพงนะคะ ไม้ละสิบบาท สามคำสิบบาทจ้า